วันนี้ผมจะพามาดูแรงนะครับ ว่าตอนนี้พี่อยู่แรงอะไรแล้วนะครับ ทุกคนเห็นปะ นี่ครับ ถ้าเปิดตัวผมก็เพิ่งจัดไปเมื่อสองสามวันนี้นะครับผม แล้วอันนี้ก็แรงแดงนะครับผมแต้ม สามพันสองร้อยสามสิบห้า นะครับ และอันนี้เป็นขั้นครับ ขั้นนี้นะครับผมขั้นที่มันเป็นชุดหลากสีอ่ะเนี่ยเนี่ยที่ผมแต่งเนี่ยทุกคน เห็นปะ เดี๋ยวผมจะใส่ชุดเต็มให้มันดูทุกคนดูนะครับทุกคน ผมก็เพิ่งจัดไปเมื่อตอนเย็นนี้เองนะครับ สดๆร้อนๆเองทุกคนเนี่ยดู ถ้า เราจะเอาชุดเปลี่ยนสีได้อะเราต้องเติมนะครับทุกคน มันก็จะประมาณสี่ร้อยเพชรนะอันเนี้ยอันเนี้ยสี่ร้อยเพชรนะ ส่วนอันนี้ก็ พันสามเพชรนะครับทุกคนพันสามเพชรนะผมแล้วก็จะได้ ท่าทางอันนี้มาด้วยนะครับถ้าเราเติมนะต้องใช้เพชรนะครับผม เนี่ย อันนี้เป็น skin เก่าของมันนะทุกคนเนี่ยก็จะมี ประมาณนี้นะทุกคนผมก็ต้องมาเก็บโทเค็นเติมโทเค็นอะไรต่างๆนะครับผมก็ชุดไม่เยอะหรอก แค่สองร้อยกว่าชุดเองทุกคน ก็มีปืนอัพนะสามกระบอกนะทุกคนครับก็ ไม่มีอะไรมากนะครับผมคลิปนี้ก็ จะมาบอกเพียงเท่านี้นะครับ